เกินไปไหมส่องหุ่นคุณพ่อลูกสองในวัย สี่สิบ ปี หล่อแน่นไม่เคยแผ่ว สำหรับนักร้องแนว อาร์ แอนด์ บี และป๊อปและนักแสดงชาวเกาหลีจากละครเรื่องสะดุดรักที่พักใจ หนุ่มเรนเรนถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยของผู้ทรงอิทธิพลโดยนิตยสารไทม์เป็นเวลาถึงสองปีซ้อน รวมถึงยังถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในห้าสิบคนที่หน้าตาดีที่สุดในโลก โดยนิตยสารฉบับเดียวกัน ปัจจุบันเรนได้เปิดค่ายเพลงของตัวเอง ชื่อเรนคอมพานีและผลงานล่าสุดของเขาคือ ซีรีส์เรื่อง Ghost Doctor ซึ่งจบไปเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาจะขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสองแถมยังอายุเข้าวัยเลขสี่แล้ว แต่หากจะพูดถึงเรื่องความแซ่บบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใคร ขอบคุณสำหรับการรับชมหากชอบข่าวของเรา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตในทุกๆวัน ขอบคุณมากครับ